ขอบคุณทุกกำลังใจเลยจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆ จะตึงพาดูแมลงปอ แมลงปอ อันนี้พี่น้อง หาดูยากเด้อพี่น้องจ้ะหาดูยากเด้อทุกวัน เห็นบ่จ้ะพี่น้อง พาดูไกลๆจ้ะพี่น้อง เพิ่นจะบินหนีจากนี่บ่ เดี๋ยวตึงอันนี้จักหน่อยเนาะ เห็นดีป่ะจ้ะ แมลงปอโตลมยามแลงจ้ะพี่น้อง จ้ะ เห็นที่หนึ่ง เนี่ยยายตึงเห็นแล้วยายตึงก็เลยเอามาแบ่งปันพี่น้องเบิ่ง ประมาณนี้ล่ะจ้า ฟังเขียดตานาร้องรำทำเพลงยามแลง เพิ่นก็ฮ้องของเพิ่นล่ะจ้ะพี่น้อง ยายตึงก็เลยว่า นั่นเนาะโอ้ยแมลงปอ เป็นหมู่เลยจ้ะพี่น้อง จ้ะ บินไปบินมาเพิ่นต่อลมนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆ จะตึงพาดูแมลงปอ มันมีแต่อยู่หม่องเดียวเลยพี่น้องนะ นะบินผ่านไปผ่านมานี่พี่น้อง หลายบ่จ้ะนั่นนะโอ้ยแฮงลมมาไกลเพิ่นแฮงมาอยู่ไกลกล้องเด้พี่น้องจ๋านั่นน่ะ จ้ะ บินไปบินมาเพิ่นต่อลมนะพี่น้องเนาะ แม่นบ่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวตึงอันนี้จักหน่อยเนาะ เห็นดีบ่จ้ะ แมลงปอโตลมยามแลงจ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะพี่น้อง มันเป็นบินไปบินมาแม่นหมดเด้พี่น้องจ้ะ นั่นน่ะ เด้อจ้ะเด้อ จ้ะ เห็นที่หนึ่ง เนี่ยยายตึงเห็นแล้วยายตึงก็เลยเอามาแบ่งปันพี่น้องเบิ่ง ประมาณนี้ล่ะจ้า เด้อจ้าเด้อ ยายตึงบ่ หลายหลายจ้ะพี่น้องจ้าหลายหลาย เพราะว่าเพิ่นโตลมยามแลงจ้ะพี่น้อง นานๆยายตึงจะเห็นที่หนึ่งเด้อพี่น้องโอ้ยแมลงปอ เป็นหมู่เลยจ้ะพี่น้องเด้อจ้าเด้อ จ้ะ บินไปบินมาเพิ่นโต้ลมนะพี่น้องเนาะ ยายตึงอันนี้จักหน่อยเนาะ เห็นดีป่ะจ้ะ แมลงปอโต้ลมยามแลงจ้ะพี่น้อง ยายตึงบ่ หลายหลายจ้ะพี่น้องจ้าหลายหลาย เพราะว่าเพิ่นโต้ลมยามแลงจ้ะพี่น้อง นานๆยายตึงจะเห็นทีหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อจ้าเด้อ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง มันเป็นบินไปบินมาแม่นหมดเด้อพี่น้องจ้ะ นั่นน่ะ ฟังเขียดตานาร้องรำทำเพลงยามแลง เพิ่นก็ฮ้องของเพิ่นล่ะจ้ะพี่น้อง ยายตึงก็เลยว่า นั่นเนาะ ยายตึงบ่ หลายหลายจ้ะพี่น้องจ้าหลายหลาย เพราะว่าเพิ่นโต้ลมยามแลงจ้ะพี่น้อง นานๆยายตึงจะเห็นทีหนึ่งเด้อพี่น้อง ฟังเขียดตานา ร้องรำทำเพลงยามแลง แมลงปอ อันนี้พี่น้อง หาดูยากเด้อพี่น้องจ้า หาดูยากเด้อทุกวันนี้ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง จ้ะ เห็นทีหนึ่ง เนี่ย ยายตึงเห็นแล้ว ยายตึงก็เลยเอามาแบ่งปันพี่น้องเบิ่ง ประมาณนี้ล่ะจ้า โต้ลมยามแลง พี่น้อง ยายตึงพาดู เห็นบ่จ้า จ้ะ เห็นทีหนึ่ง เนี่ย ยายตึงเห็นแล้ว ยายตึงก็เลยเอามาแบ่งปันพี่น้องเบิ่ง ประมาณนี้ล่ะจ้า โต้ลมยามแลง บินกายไปกายมาจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้อง ยายตึงก็เอาภาพสิ ยายตึงอันนี้จักหน่อยเนาะ เห็นดีป่ะจ้ะ แมลงปอโต้ลมยามแลงจ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะพี่น้อง มันเป็นบินไปบินมาแม่นหมดเด้อพี่น้องจ้ะ นั่นน่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ยายตึงพาดูแมลงปอ ฟังเขียดตานาร้องรำทำเพลงยามแลง เพิ่นก็ฮ้องของเพิ่นล่ะจ้ะพี่น้อง ยายตึงก็เลยว่า นั่นเนาะ บินกายไปกายมาจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้อง ยายตึงก็เอาภาพสิ มันมีแต่อยู่หม่องเดียวเลยพี่น้องนะ บินกายไปกายมาจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้อง ยายตึงก็เอาภาพสวย <laughs> แม่นบ่จ้ะพี่น้อง <laughs> แม่นบ่จ้ะพี่น้อง น่ะ บินผ่านไปผ่านมานี่พี่น้อง หลายบ่จ้ะ นั่นน่ะ โอ้ย แฮ่งลมมาใกล้เพิ่นแฮ่งมาอยู่ใกล้กล้องเด้อพี่น้องจ๋า นั่นน่ะ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง เบิ่งเพิ่นบินไปบินมา แม่นหมดเด้อพี่น้องจ๋า นั่นน่ะ ฟังเขียดตานาร้องรำทำเพลงยามแลง เพิ่นก็ฮ้องของเพิ่นล่ะจ้ะพี่น้อง ยายตึงก็เลยว่า นั่นเนาะ โต้ลมยามแลง สวยๆ ให้เบิ่งนำเนาะจ้ะ แมลงปอบินไปบินมาจ้ะพี่น้อง นั่นแหละ ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง ยายตึงพาดู เห็นบ่จ้า ฟังเขียดตานาร้องรำทำเพลงยามแลงจ้ะ บินไปบินมาเพิ่นโต้ลมนะพี่น้องเนาะ มันมีแต่อยู่หม่องเดียวเลยพี่น้องนะ ยายตึงอันนี้จักหน่อยเนาะ เห็นดีบ่จ้ะ แมลงปอโต้ลมยามแลงจ้ะพี่น้อง แมลงปอ อันนี้พี่น้อง หาดูยากเด้อพี่น้องจ้ะ หาดูยากเด้อทุกวันนี้ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง แมลงปอ อันนี้พี่น้อง หาดูยากเด้อพี่น้องจ้ะ หาดูยากเด้อทุกวันนี้ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง เสียงเขียดตานาฮ้องพี่น้อง เบิ่งอันนี้นำ โอ้ย เห็นเนี่ย เห็นบ่จ้ะพี่น้อง เห็นนำเด้อจ้ะเด้อ ฟังเขียดตานาร้องรำทำเพลงยามแลงเด้อจ้ะเด้อ จ้ะ เห็นที่หนึ่ง เนี่ย ยายตึงเห็นแล้ว ยายตึงก็เลยเอามาแบ่งปันพี่น้องเบิ่ง ประมาณนี้ล่ะจ้า มันมีแต่อยู่หม่องเดียวเลยพี่น้องนะ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง เบิ่งเพิ่นบินไปบินมาแม่นหมดเด้พี่น้องจ้ะ นั่นน่ะ จ้ะ เห็นทีหนึ่ง เนี่ย ยายตึงเห็นแล้ว ยายตึงก็เลยเอามาแบ่งปันพี่น้องเบิ่ง ประมาณนี้ล่ะจ้า เห็นบ่จ้ะพี่น้อง เบิ่งเพิ่นบินไปบินมาแม่นหมดเด้พี่น้องจ้ะ นั่นน่ะ ฟังเสียงนั่งเด้พี่น้อง อ้วนหลาย มันมีแต่อยู่หม่องเดียวแหมพี่น้อง นะ โต้ลมยามแลง